ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องสรรหาธรรมในช่วง DIY วันนี้เราก็จะมาสอนพับกระดาษค่ะ ค่ะ เราจะมาพับกระดาษเป็นถุงกระดาษใส่ของไว้เพื่อแจกหรือว่าใส่ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีเพียงแค่กระดาษ เอ สี่ แล้วก็กาวสองหน้าค่ะ ค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษห่อของขวัญนะคะ ที่จริงเราจะใช้กระดาษอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นกระดาษห่อของขวัญที่ เอ่อ เราตัดให้เท่ากับขนาดของกระดาษ เอ สี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็พับครึ่งของกระดาษ เอ สี่ เลยค่ะ พับครึ่งตามแนวยาวนะคะ จากนั้นเราก็ทำการตัดครึ่งเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้น้องๆต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ในการใช้ของมีคม อ่า เมื่อเราตัดครึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแบ่งกระดาษ เอ สี่ ตามแนวยาวให้เป็นสามส่วนนะคะ อ่า เมื่อแบ่งเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พับแบ่งเป็นสามส่วน ด้านละเท่าๆกัน ก็จะได้เป็น อ่า ช่องละ ห้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็ทำการพับครึ่งตามแนวยาว แบบนี้เลย แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดวัด ออกจากเส้นนี้ สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วเราก็มาร์กไว้ ฝั่งนี้ก็ สองจุดห้า เซนติเมตร รวมกันเป็น ห้า เซนติเมตร จากนั้นเราก็ทำการพับตามจุดที่เรามาร์กไว้เลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำการพลิกกระดาษมาอีกฝั่งนึง แล้วเราก็พับตามเส้นนี้มา อันนี้เราจะกดถึงแค่จุดนี้ จุดที่เป็นเส้นนี้พอ แบบนี้ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน ก็พับมาเหมือนเดิม ถึงแค่เส้นนี้พอ ก็ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็พลิกกระดาษมาอีกฝั่งนึง อย่างนี้เลย จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็พับเข้ามา ปึ๊บ แบบนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ มาแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้ พับขึ้นมาเลย จากนั้นเราก็ ตรงนี้ พับขึ้นไป เมื่อเราพับขึ้นมาแล้วเราก็จะได้แบบนี้ เราก็ทำการติดกาว จะใช้กาวลาเท็กซ์หรือว่ากาวสองหน้าก็ได้นะคะ ในที่นี้ขอใช้เป็นกาวลาเท็กซ์แล้วกัน เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ เราก็ทำการพับมาเลย พลิกตรงนี้มา จากฝั่งนี้พลิกมาเลย แล้วเราก็ทำการติดกาวเหมือนเดิม แบบนี้ เสร็จแล้วใช่ไหม จากนั้น จากนั้นเราก็ทำการพับ จัดทรงก่อน แล้วก็ อ่า ใส่ขนมหรือว่าลูกอมอะไรก็ได้ของที่เราต้องการใส่ถุงลงไป อันนี้ขอใช้เป็นขนมคูก้าแล้วกัน สปอนเซอร์คูก้าต้องเข้าแล้วล่ะ อ่า ได้แบบนี้แล้ว เราก็ปึ๊บ ทำการ พับปิดปากถุง แบบนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ในที่นี้เราจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ